วิธีเลือกของชำร่วยปีใหม่ให้เหมาะสม แนะนำเป็นร่มพับยี่ห้อธนาค้าร่มรวยร่มพับของเราก็มีมากมายหลากหลายรุ่นให้คุณลูกค้าได้เลือกสั่งซื้อนะคะ เพื่อไปแจกเป็นของชำร่วยในงานเทศกาลปีใหม่นะคะ ในทุกๆปีนะคะ คุณลูกค้าอย่างตัวนี้นะคะ เป็นร่มพับแฟชั่นเกาหลียี่ห้อธนาค้าร่มรวย ตัวนี้มีมากมายหลากหลายลวดลายให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เพื่อไปแจกนะคะและอีกทั้งยังสามารถที่จะสกรีนโลโก้ได้ด้วยนะคะ เป็นการโปรโมทที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นของที่ระลึกสื่อโฆษณา ตัวนี้เป็นโครงตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้แข็งแรงทนทาน ด้านในมี ยู วี สีดำเคลือบป้องกันแดดและฝนได้อย่างดีเยี่ยม ป้องกันแดดและฝนได้ดีเป็นสองเท่าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โครงก้านนะคะซีกลวดตัวนี้เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าเราเคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อย คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปแจกได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ แนะนำเป็นร่มพับสามตอนนะคะสองข้างนะคะ ยี่ห้อธนาค้าร่มรวย ตัวนี้นะคะ ราคาส่งอยู่ ห้าสิบ บาท เป็นสีพื้นนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ เป็นโครงตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้แข็งแรงทนทาน ด้านในมี ยู วี สีเงินนะคะ รุ่นนี้เคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ โครงก้านแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้ามจับถนัดมือนะคะ ซีกลวดนะคะ แล้วก็แกนกลางเนี่ยเป็นสีดำแน่นอนเราเคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้นะคะเหมาะมากที่ลูกค้าจะสั่งซื้อนะคะ เพื่อไปสกรีนโลโก้ทำเป็นของที่ระลึกนะคะ เพื่อไปแจกนะให้กับปีใหม่เทศกาลที่ดีนะคะ กับเทศกาลปีใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ แนะนำเป็นร่มพับสองตอนยี่ห้อธนาค้าร่มรวยรุ่นนี้ก็กางง่ายเก็บง่าย มีการใช้งานที่ง่ายมากพับและเหลือหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ มีการใช้งานที่ง่าย คุณภาพแข็งแรงทนทาน เป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ด้านในตัวนี้เป็น ยู วี สีเงิน เพื่อป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ มาพร้อมแกนกลางแน่นหนาแล้วก็ด้ามจับถนัดมือ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท ต้องรีบๆสั่งซื้อแล้วนะคะ ต่อมานะคะ แนะนำเป็นร่มพับญี่ปุ่นธนาค้าร่มรวย ตัวนี้นะคะ มีน้ำหนักเบา พกพาง่ายสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะกางให้คุณลูกค้าได้ดู ตัวนี้มีการใช้งานที่ง่ายนะคะ กางง่ายเก็บง่ายพับแล้วก็เหลือประมาณ เก้า นิ้วนะคะ พกพาง่ายสะดวกสบายเหมาะที่จะนำไปแจกเป็นของชำร่วยในเทศกาลปีใหม่เป็นอย่างมากนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญก็สามารถที่จะสกรีนโลโก้ได้ด้วยนะคะ เป็นโครงตัวใหม่ที่สามารถยืดหยุ่นได้แข็งแรงทนทาน สังเกตว่าด้านในนะคะ จะมี ยู วี สีดำนะคะ เคลือบป้องกันแดดและฝนได้ดีเป็นสองเท่า พกพาไปใช้ที่ไหนก็สะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวต่อมาเรามาแนะนำร่มยาวกันเลยนะคะ ร่มยาวของเรานี่ก็มีมากมายหลากหลายรุ่นนะคะ ก็เริ่มต้นกันที่ร่ม สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นร่มยาวตอนเดียวที่พกพาง่ายกระทัดรัดมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นร่มสาวออฟฟิศนั่นเองนะคะ กดแบบออโต้ ตัวนี้นะคะ ด้านนอกเป็นสีพื้นสามารถสกรีนโลโก้ได้นะคะ ยู วี ด้านในเป็นสีเงินนะคะ เคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ ราคาส่งอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ มีสินค้าเลย พร้อมจัดส่งนะคะ หนึ่งลังรุ่นนี้บรรจุ หนึ่งร้อย คัน สามพัน คัน ห้าพัน คัน รุ่นนี้มีเลยพร้อมส่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลยค่ะ ร่มยาวตอนเดียวขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่ห้อธนาค้าร่มรวย รุ่นนี้นะคะเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ที่เราใช้งานกันทั่วไปนะคะ เกรดดีเกรดพรีเมียมนะคะ ไซส์เดียวกับที่แบงค์แจกนะคะ ตัวนี้นิยมเป็นอย่างมากนะคะ ที่จะสั่งซื้อเพื่อไปแจกเป็นของชำร่วยนะคะ ในงานต่างๆนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญสามารถที่จะสกรีนโลโก้ลงไปได้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นของที่ระลึกเป็นของขวัญนะคะ ในวันปีใหม่วันดีๆของเรานั่นเอง ตัวนี้นะคะ ด้านในก็มี ยู วี สีเงินนะคะ กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้แกนกลางแน่นหนาแล้วก็มาพร้อมด้ามจับที่ถนัดมือนะคะ ราคาส่งรุ่นนี้นะคะ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นร่มไม้เท้านะคะ ยี่ห้อธนาค้าร่มรวยรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบไม้เท้าแปดก้านนะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่ห้อธนาค้าร่มรวยคุณภาพแข็งแรงทนทานนะคะ ด้านปลายมีปุ่มยางนะคะกันล้มกันลื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ ใช้ค้ำพยุงนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้ามจับที่ถนัดมือนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นร่มที่ใช้งานประโยชน์ได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่มก็ได้หรือว่าจะเป็นไม้เท้าก็ดีนะคะ ตัวนี้ด้านในก็จะมี ยู วี นะคะ สีเงินเคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มีการใช้งานที่ง่ายมาก ราคาส่งอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท ตัวนี้แกนกลางแน่นหนาถึง สิบสี่ มิล จึงทำให้รุ่นนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ขายดี นิยมนำไปสกรีนโลโก้นะคะ เพื่อแจกเป็นของชำร่วยปีใหม่ของขวัญในวันปีใหม่นะคะ รุ่นต่อมาพรีเมียมสุดๆนะคะ ก็เป็นร่มกอล์ฟของเรานั่นเอง ร่มกอล์ฟยี่ห้อธนาค้าร่มรวย ตัวนี้เป็นร่มกอล์ฟออโต้นะคะ มีปุ่มกดเปิดแบบออโต้อย่างดี ตัวนี้นะคะ โครงการเป็นสีตามเนื้อผ้านะคะ ร่มกอล์ฟของเราก็มีมากมายหลากหลายรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ ตัวนี้ราคาส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เป็นโครงไฟเบอร์นะคะ มี ยู วี กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่พรีเมียมนะคะ ขนาดใหญ่ใช้งานคุ้มนะคะ กางสองคนนี่สบายๆเลยนะคะ แน่นอนเวลาฝนตกจะแดดออกนะคะ ตัวนี้ไม่เปียกฝนไม่โดนแดดแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณภาพแข็งแรงทนทานที่สำคัญลูกค้าเนี่ยนิยมนำไปที่จะสกรีนโลโก้นะคะ เพื่อแจกเป็นของขวัญของชำร่วยในวันปีใหม่เป็นอย่างมาก เพราะมีการใช้งานที่ง่ายนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ เหมาะที่จะแจกให้กับทุกเพศทุกวัยทุกๆคนนะคะ ที่เราเคารพรัก ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเจ้านายหัวหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าจะเป็นลูกค้าของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ ร่มที่ธนาค้าร่มรวยนี่ก็มีมากมายหลากหลายรุ่นนะคะ สินค้าของเราเนี่ยมีพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีไม่ว่าจะ สามพัน คัน ห้าพัน คัน เราเปิดให้บริการขายร่มส่งทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ ไปจนถึง สองทุ่ม เรามีหน้าร้านชัดเจนนะคะ ติดต่อเราทางออนไลน์เนี่ยได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ ไลน์ แอดนะคะ ก็สามารถติดตามเราได้นะคะ ทางแฟนเพจเราจะมีการไลฟ์สดนะคะทำงานให้คุณลูกค้าดูตลอดเวลานะขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จุ๊บขอตัวลาไปก่อนนะคะจุ๊บก็มาแนะนำร่มสำหรับของชำร่วยปีใหม่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ร่มดีมีคุณภาพนึกถึงร่มนึกถึงธนาค้าร่มรวยค่ะ